สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวสวนน้ำกันนะคะ สวนน้ำหน้าร้อนนะคะ ในปี 2020 เนาะ 2565 นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแท็กเข้านะคะ ที่มีเป็นข้อมือแบบนี้เพราะว่าซื้อเป็นแบบซีซั่นนะคะ ก็คือหน้าร้อนเนี่ยเข้าได้ไม่อั้นเลยคนละ 80 เหรียญนะคะ เขาสแกนแล้วก็เดินเข้ามาแล้วนะคะ ตรงจุดข้างหน้า อ้าวไปละ อันนี้จะไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ เครื่องเล่นที่น่ากลัวมาก ต่อแถวกัน ดูคุณป้าตอนแรกบอกยังไงก็ไม่มา ไม่มา ไม่มานะคะ คุณป้าอายุ 60 กว่านะคะ จะเล่นเครื่องเล่นนี้ คิดว่าจะเล่นได้หรือเปล่า อ่ะ คนนี้คือตอนแรกบอกไม่มา ไม่มา เพราะว่ากลัวนะคะ ยังไงก็ไม่มา แต่พอมาถึงแล้วเดินนำเฉยเลย อ้าว เดินนำแล้วไปอยู่ข้างหน้าด้วยนะ เนี่ย ไปอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าใครก็ไม่รู้ก็เลยเรียกกลับมา ป้า ป้ากลับมาตรงนี้ <laughs> กลับมาแล้วนะคะ แล้วคนที่บอกว่าไม่กลัวนะคะ ยืนอยู่ข้างหลังเรานั่นก็คือสามีนั่นเองนะคะ นี่เครื่องเล่นที่เราจะเล่นกัน ก็ต่อแถวรอประมาณ 15 นาทีนะคะ 15-20 นาทีเลยแหละ กว่าจะเดินขึ้นบันไดขึ้นไปอีก ข้างบนสูงมากนะคะ นี่ตื่นเต้นละ พอเห็นเขาเล่นก็ตื่นเต้น เสียงกรี๊ดคือดังมากอะ ถ่ายวิดีโอหน่อย นี่ถ่ายวิดีโอก่อนเล่น เราแต่งตัวแบบนี้คือแปลกมากนะ เขาใส่บิกินี่กัน ไม่เป็นไรค่ะ อีฉันร้อนค่ะ ร้อนแดด นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันที่เราเล่นกันนะคะ เราจะเล่น2เครื่องเล่นนี้กัน ตื่นเต้นมากเลย แค่เดินบันไดขึ้นมาก็คือสูงมากๆแล้วอะ แต่ก็ใจสู้ค่ะ นี่สาวๆลงไปก่อน ระหว่างรอ เราก็ถ่ายวิดีโอไป ขึ้นมาก็ขาสั่นแล้วนะคะ ถ่ายวิดีโอกันหน่อย คุณป้าไม่กลัวเลย นี่คือคนที่กลัวนะคะ ดูหน้านางซะก่อน นางกลัวเนี่ย เดินบันไดก็กลัวแล้วอะ ตาเราแล้วค่ะ ขึ้นไปกันเถอะ ขึ้นไป ไปดูกัน กรี๊ดลั่นเลย จบแล้วนะคะ เครื่องเล่นอันแรกที่เราเล่นนะคะ กรี๊ดกันลั่นมาก สนุกสุดๆไปเลยนะคะ สนุกสนานนะคะ จบไปแล้วเครื่องเล่นที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อเครื่องเล่นถัดไปกันเลย อันนี้นะคะ ที่เราจะเล่นถัดไป อันนี้คือมันโล่งอะ แล้วมันก็โดดขึ้นสูงมาก น่ากลัวกว่าอันเมื่อกี้อีกนะคะ เมื่อกี้มันก็โค้งๆ สูงๆ แต่มันก็ยังมีอะไรปิดข้างบน ก็ยังดูโล่งๆนะคะ นี่ระหว่างยืนรอแถวแล้วก็หัวใจตุ้มๆต่อมๆไปนะคะ สาวๆลงไปกันแล้ว เดี๋ยวเราต่อทีมนี้กันนะคะ เราก็ถ่ายวิดีโอเขา เพราะว่าตอนเราเล่นเราไม่รู้ว่าถ่ายออกมาแล้วสภาพเป็นยังไงนะคะ นี่เด้งขึ้นไปสูงไหมอยู่ที่น้ำหนักนะคะ ถ้าหลายคนก็สูง แบบแรงเหวี่ยงเยอะ ตาเราแล้วตื่นเต้นจังเลย ขึ้นไปนั่งกันเถอะ โอ้ อันนี้คือครั้งแรกที่มาของซีซั่นร้อนนะคะ ที่ถ่ายวิดีโอ ครั้งที่2ก็มาอีก ไปกับเพื่อนๆค่ะ ไปแล้ว เหวี่ยงสุดฤทธิ์ อันนี้คือหวาดเสียวมาก หวาดเสียวสุดๆไปเลย โอเคนะคะ หลังจากที่เราเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวน่ากลัวน่ากลัวกันแล้ว เราก็มาพักผ่อนนะคะ อันนี้เราก็นอนห่วงยาง ลอยไปไหลลอยไปตามน้ำนะคะ แค่มาแช่น้ำเย็นๆเฉยๆ แต่ความเป็นจริงคือแดดจ้ามากนะคะ คือมาส่องหน้าแบบร้อนมาก ไม่ใช่เย็นนะ ถ้าไม่จุ่มไปทั้งตัว ถ้าจุ่มลงไปทั้งตัวก็คือเย็นสบายนะคะ อันนี้ก็คือนอนอาบแดดดีๆนั่นเองนะคะ คนที่นี่ชอบนอนอาบแดดเนาะ เขาก็นอนอาบแดดให้น้ำไหลไปเรื่อยๆ มันก็จะไหลทานไปเป็นน้ำวนนะคะ เป็นวงๆ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ หลังจากเครื่องเล่นหวาดเสียวแล้วก็มาสงบจิตสงบใจข้างล่างนะคะ <laughs> สนุกอยู่นู่นคนเดียว แล้วก็เกาะๆกันไปมันก็จะไหลไปด้วยกันนะคะ เย้ ถ่ายให้เราบ้างนี่ เอาจริงคือร้อนมาก อยากลงไปว่ายเลย อันนี้เจ้าตัวเล็กนะคะ น้อง MJ นะคะ อันนี้จะเป็นโซนของเด็กน้อยนะคะ แต่พวกเราก็สไลด์ได้เหมือนกัน ผู้ใหญ่ก็สไลด์ได้ อันนี้จะเป็นโซนที่แบบไม่สูงมากนะคะ น่ารักน่ารักเนาะ เล่นกับเด็กๆได้ อันนี้นะคะ มาต่อด้วยอันนี้กัน อันนี้สนุกสนานนะคะ น่ากลัวอีกแล้ว แต่ก็สนุก เพราะว่าอันเนี้ยมันต้องเอาหน้าคว่ำลงอะค่ะ หลังจากเล่นหวาดเสียวเสร็จแล้วมาต่อที่สระเวฟกันนะคะ สระน้ำเวฟ เขาก็เปิดน้ำเวฟเหมือนขึ้นทะเลแรงๆนะคะ ก็เอาห่วงยางแล้วก็ไปลอยในนั้นนะคะ ห่วงยางคือแบบคนเยอะมาก ห่วงยางคือเต็มหมดเลยนะคะ เราก็ลงไปแช่น้ำแป๊บหนึ่ง แต่น้ำมันไม่เย็นนะคะ ก็เลยขึ้นกันดีกว่า ไปหาเล่นเครื่องเล่นกันอีกนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเล่นถัดไปที่เราจะเล่นนะคะ อันนี้ก็มันจะมีห่วงยางเดี่ยวก็คือแบบนี้ลงไปเลย อันนี้เรานั่งคู่กันนะคะ นี่เป็นห่วงยางคู่ลงไปกันสองคนนะคะ สามีนั่งข้างหลัง ปล่อยให้เราเป็นหน่วยกล้าตายนั่งข้างหน้าแหม นี่เราก็ลงมาเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ไม่ได้เล่นนะคะ รอบที่หนึ่งแต่รอบที่สองไปใหม่ไปกับเพื่อนนะคะ ไปเล่นสีฟ้าที่พุ่งขึ้นไปแบบนั้นนะคะ ดิฉันไปติดค่ะ ติดกลางนั้นนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยนะคะ แล้วก็ลงเล่นสีเขียวนะคะ สีเหลืองไม่กล้าเล่นน่ากลัวเกิน วันนี้จบคลิปแค่นี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย